สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะครับ เรื่องสุขภาพตับนี่เป็นเรื่องสำคัญกับทุกคนจริง ๆ นะครับ การหาสิ่งที่อาจจะมาช่วยปกป้องตับเราได้เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ศึกษากันตลอด วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดถึงงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ที่เขาไปดูว่าสารสกัดจากเกสรดอกไม้ที่ชื่อเซอร์นิวตันหรือบางทีก็เรียกว่า Graminex Flower Pollen Extract เนี่ย มันจะพอช่วยตับหนูทดลองที่โดนสารพิษอย่างคาร์บอนเตตราคลอไรด์หรือ CCl4 ได้หรือเปล่า คือในการศึกษานี้เขาใช้เซอร์นิวตัน2รูปแบบเลยนะครับ มีเซอร์นิติน T60 ที่ละลายในน้ำกับเซอร์นิติน GBX ที่ละลายในไขมัน
ใช่ค่ะ คือแนวคิดเบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือว่าในเซอร์นิวตันเนี่ยมันอุดมไปด้วยสารอาหารเยอะมากค่ะ ทั้งกรดอะมิโนจำเป็น วิตามิน เอนไซม์ แล้วก็พวกแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งสารพวกเนี้ยมันจำเป็นต่อกระบวนการทำงานของเซลล์อยู่แล้ว ก็เลยมีคนตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่า เอ๊ะ ด้วยความหลากหลายของสารอาหารตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเข้าไปช่วยเสริมการทำงานหรือว่าปกป้องเซลล์ตับที่กำลังจะบาดเจ็บได้
อ๋อครับ น่าสนใจมากครับ แล้วในงานวิจัยชิ้นนี้เขาทำการทดลองกันยังไงบ้างครับ
เขาใช้หนูทดลองพันธุ์วิสตาค่ะ เป็นเพศผู้ แบ่งออกเป็น 6 กลุ่มหลักๆ ก็จะมีกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้ให้สารอะไรเลย กลุ่มที่ 2 คือให้เฉพาะสารพิษ CCl4 อย่างเดียว เพื่อดูผลกระทบเต็มๆของสารพิษ แล้วก็อีก 4 กลุ่มที่เหลือจะได้รับ CCl4 ร่วมกับเซอร์นิทิน T60 หรือไม่ก็ GBX ค่ะ ให้ในขนาด 50 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม โดยวิธีการให้ก็มีทั้งแบบป้อนทางปากหรือ PO แล้วก็แบบฉีดเข้าทางช่องท้องหรือ IP ค่ะ พอดูผลหลังจากผ่านไป 24 ชั่วโมง ก็จะเก็บตัวอย่างเลือดกับตับมาตรวจค่าต่างๆ
การใช้ CCl4 นี่ผมเข้าใจว่าเป็นวิธีมาตรฐานในการศึกษาเรื่องตับก็จริง แต่มันก็ขึ้นชื่อว่าทำลายตับได้แบบว่ารุนแรงมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รุนแรงมาก
แล้วผลในกลุ่มที่ 2 ที่โดนสารพิษอย่างเดียวไม่ได้เซอร์นิทินเนี่ยสภาพตับเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห รุนแรงอย่างที่ว่าเลยค่ะ ในกลุ่มนั้นเนี่ยค่าเอนไซม์ตับที่ใช้ดูการอักเสบหรือการตายของเซลล์ตับ อย่างเช่น SGPT กับ ASAP นี่คือพุ่งสูงปรี๊ดเลยค่ะ แล้วก็ระดับบิลิรูบินในเลือดก็สูงขึ้นชัดเจน ที่เห็นภาพชัดอีกอย่างคือน้ำหนักตับเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว หรือที่เรียกว่าน้ำหนักตับสัมพัทธ์เนี่ยนะคะ มันเพิ่มขึ้นถึง 77%เลยทีเดียว อันนี้มันสะท้อนว่าตับเกิดการบวมอักเสบอย่างรุนแรง พอไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่เนื้อเยื่อตับ ก็จะเห็นเลยว่ามีไขมันแทรกอยู่เยอะมาก หรือ fatty infiltration แล้วก็มีส่วนของเนื้อตับที่ตาย โดยเฉพาะบริเวณกลางกลีบตับหรือ centrilobular necrosis ชัดเจนมากๆค่ะ
โอ้โห ฟังดูผลกระทบหนักจริง ๆ ครับ แล้วพอให้เซอร์นิตินเข้าไปช่วยล่ะครับ ผลที่ได้เป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะกลุ่มที่ดูเหมือนจะได้ผลดีที่สุด คือกลุ่มที่ 4 ที่ได้เซอร์นิติน T60 แบบฉีดเข้าช่องท้อง
กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่ผลน่าสนใจมากค่ะ คือพบว่าค่าเอนไซม์ SGPT ลดลงถึง 12% แล้วก็ SAP ลดลง 40%เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้สารพิษอย่างเดียว การลดลงขนาดนี้เนี่ยถือว่ามีนัยสำคัญทางสถิติเลยนะคะ โดยเฉพาะในโมเดลที่ตับถูกทำลายรุนแรงแบบนี้ ระดับบิลิรูบินก็ลดลงเยอะมากค่ะ จากประมาณ 1.93 ลงมาเหลือแค่ 0.10 ไมโครโมลาร์ต่อลิตรเท่านั้นเอง
ลดลงเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำหนักตับสัมผัสที่เคยพุ่งไป 77%นั้นก็ลดลงอย่างชัดเจนเหมือนกัน แสดงว่าอาการบวมอักเสบมันลดลง พอดูที่ชิ้นเนื้อตับก็พบว่าไขมันที่เคยแทรกอยู่ก็ลดลงบ้าง แล้วก็ภาวะเนื้อตายก็ดูรุนแรงน้อยลง ในหนู 6 ตัวจาก 10 ตัวในกลุ่มนี้ บางตัวถึงกับไม่พบเนื้อตายเลยก็มีค่ะ
ฟังดูดีมากเลยนะครับ แต่ว่าการฉีดเข้าช่องท้องหรือ IP เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แนวทางที่ใช้จริงในคนเท่าไหร่ แล้วผลของ Cernitin T60 แบบกินหรือ PO ในกลุ่มที่ 3 ล่ะครับ พอจะสู้แบบฉีดได้ไหมครับ หรือว่าตัว Cernitin GBX ที่ละลายในไขมันเป็นยังไงบ้าง
เอนไซม์แล้วก็ลดความรุนแรงของเนื้อตายได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าผลอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่ากับแบบฉีด ส่วน Cernitin GBX แบบกินในกลุ่มที่ 5 ก็มีส่วนช่วยลดบิลิรูบิน แล้วก็น้ำหนักตับได้อยู่บ้างค่ะ แต่ถ้าดูภาพรวมในการทดลองนี้นะคะ ดูเหมือนว่า Cernitin T60 โดยเฉพาะรูปแบบฉีด จะให้ผลในการปกป้องตับที่เด่นชัดกว่าตัวอื่น
อือหือแสดงว่าถึงแม้ผลจะออกมาดูดี มีแนวโน้มที่ดีมากๆ โดยเฉพาะ T60 แบบฉีดเนี่ย แต่ก็ยังไม่ใช่ว่าเป็นยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมด 100%
ถูกต้องเลยค่ะ แม้ว่า Cernitin T60 แบบฉีดจะช่วยลดความเสียหายได้หลายด้านจริง ๆ แต่ก็ยังมีความผิดปกติบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้ทั้งหมดนะคะ อย่างเช่น ระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ถ้าเราคิดต่อกรัมของเนื้อเยื่อตับเนี่ยมันยังไม่ได้ลดลงอย่างชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าวัดรวมทั้งตับ อาจจะลดลงเพราะว่าขนาดตับโดยรวมมันเล็กลง
อ๋อ ครับ
หรืออย่างระดับโปรตีนรวมในเลือดก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแตกต่างจากกลุ่มที่โดนสารพิษมากนักค่ะ คือผู้วิจัยเองเขาก็สรุปผลไว้นะคะว่าผลที่ได้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่ดีหรือ promising แต่ก็ย้ำว่าความเสียหายรุนแรงระดับที่ CCl4 ก่อขึ้นเนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่สามารถลบล้างผลกระทบทั้งหมดได้แบบสมบูรณ์
เข้าใจเลยครับ คือเป็นผลที่น่าสนใจจริง ๆ แต่ก็ต้องมองตามความเป็นจริงด้วย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ต้องไม่ลืมข้อจำกัดของการศึกษานี้ด้วยนะคะ นี่เป็นการศึกษาเบื้องต้นในหนูทดลองเท่านั้น แล้วก็ใช้สารพิษแค่ชนิดเดียวคือ CCl4 ซึ่งกลไกการทำลายตับมันอาจจะไม่เหมือนกับสาเหตุอื่น ๆ ที่เราเจอในชีวิตจริงก็ได้ เช่นจากยา จากแอลกอฮอล์หรือจากไวรัส และแน่นอนที่สุดคือ ยังจำเป็นต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการศึกษาในมนุษย์ เพื่อยืนยันผลแล้วก็ประเมินเรื่องความปลอดภัย ก่อนที่จะคิดนำไปปรับใช้จริงได้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมากเลยครับ ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นการศึกษาที่น่าสนใจนะครับ แต่ก็อย่างที่คุณหมอว่า ยังต้องมีข้อมูลวิจัยอื่น ๆ ตามมาอีกมากก่อนที่เราจะสามารถสรุปอะไรได้จริง ๆ ทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าด้วยความที่สารสกัดจากเกสรดอกไม้เนี่ยส่วนประกอบมันค่อนข้างซับซ้อนหลากหลายมาก ทั้งกรดอะมิโน วิตามินแร่ธาตุอะไรต่างๆ นอกจากผลต่อตับโดยตรงที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยส่วนประกอบย่อยๆ เหล่านั้น มันอาจจะส่งผลต่อระบบอื่น ๆ ในร่างกายเรา ในแง่มุมที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงอีกหรือเปล่า อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม หรือว่ารอการศึกษากันต่อไปนะครับ